I know you told your friend you're not okay.
เพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่เจ็ดร้อยสามสิบห้าเนมัตอยู่ในห้องทำคลอดฮาลีนกับเอกัมอยู่หน้าห้องแต่พวกเขาไม่รู้ว่าเนมัตอยู่ในนั้นพวกเขาได้ยินเสียงเนมัตกรีดร้องจึงภาวนาให้เธอปลอดภัยเอกัมเห็นแท่นบูชาอยู่ที่อีกช่องทางเดินด้วยความที่กระสับกระส่ายในใจจึงเดินเข้าไปภาวนาขอให้หญิงที่อยู่ในห้องทำคลอดปลอดภัยซาตาสมาที่นั่นบอกให้พยาบาลปล่อยเขาเข้าไปหาเนมัตเพราะเนมัตต้องการเขาฮาลีนหันไปมองเห็นและได้ยินว่าเนมัตอยู่ในห้องคลอดก็ตกใจซาตาสบอกให้พยาบาลปล่อยเขาเข้าไปเพราะเขาก็เป็นหมอพยาบาลตอบตกลงซาตาสเข้าไปทำคลอดพูดให้กำลังใจเนมัตเนมัตเห็นซาตาสเป็นเอกัมมาให้กำลังใจเธอในที่สุดเธอก็คลอดลูกสำเร็จซาตาสบอกเนมัตว่าเธอกับเอกัมได้ลูกสาวฮาลินแอบฟังอยู่ที่ประตูก็ตกใจที่เนมัตให้กำเนิดลูกของเอกัมเอกัมถามพยาบาลเกี่ยวกับผู้หญิงที่อยู่ในห้องทำคลอดพยาบาลบอกว่าผู้หญิงคนนั้นปลอดภัยดีเธอได้ให้กำเนิดลูกสาวฮาลินวิ่งออกมาร้องไห้หน้าโรงพยาบาลขว้างปากระถางต้นไม้ด้วยความไม่พอใจเธอคิดว่าเธอจะไม่ปล่อยให้เอกัมรู้ความจริงว่าเนมัตให้กำเนิดลูกของเขาในห้องพักฟื้นพยาบาลอุ้มลูกมาให้เนมัตกับซาตาสเนมัตเรียกลูกของเธอว่าอาเลียจากนั้นพยาบาลอุ้มลูกของเนมัตไปที่แผนกดูแลเด็กทารกแรกเกิดเอกัมอยู่ที่ทางเดินเห็นพยาบาลอุ้มลูกของเนมัตเดินผ่านมาปัจจุบันที่บ้านครอบครัวรันทาวาเอกัมกับอาเลียเล่นชกมวยกันอยู่ในห้องเขาบอกว่าเขารักอาเลียมากที่สุดอาเลียบอกเอกัมว่าฮาลีนไม่ยอมจะให้เธอไปเข้าค่ายฤดูร้อนเอกัมบอกเขารู้ว่าอาเลียเป็นคนเข้มแข็งแต่สำหรับพ่อแม่แล้วเด็กก็คือเด็กเขาก็อุ้มเธอบอกเขายังจำตอนที่เขาอุ้มเธอเป็นครั้งแรกได้อาเลียก็ถามว่าเขารู้สึกอย่างไรเอกัมบอกมันเป็นความรู้สึกที่สวยงามที่สุดในชีวิตของเขาฮาลีนมาที่นั่นได้ยินที่เอกัมพูดก็ยิ้มอย่างมีความสุขเธอก็จำได้ว่าวันนั้นเธอเห็นเอกัมขอพยาบาลอุ้มเด็กทารกที่เป็นลูกของเนมัตเธอมาหยุดเขาบอกให้พยาบาลพาเด็กไปที่แผนกดูแลเด็กทารกแรกเกิดเพราะเด็กอาจจะติดเชื้อได้จากนั้นเธอบอกเอกัมว่าพวกเขาจะกลับบ้านกันเอกัมบอกพวกเขาจะต้องรอพบหมอก่อนฮาลีนคิดว่าถ้าเอกัมรู้ความจริงเขาจะต้องกลับมาหาเนมัตอย่างแน่นอนและเธอจะต้องสูญเสียเขาไปตลอดเธอคิดที่จะปรึกษาเรื่องนี้กับจาสมินที่คุรุทวารานิมโมได้รับโทรศัพท์จากซาตาสถามว่าทำไมก่อนหน้านี้เธอถึงไม่รับสายเขา นิมโมบอกเพราะจัสมินอยู่กับเธอที่กุรุทวาราด้วยเธอจึงรับสายไม่ได้เธอถามว่าเนมัตสบายดีหรือไม่ซาตาสบอกเนมัตได้ลูกสาวนิมโมดีใจบอกว่าเธอมีความสุขมากซาตาสบอกเนมัตปลอดภัยดีและไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลด้วยตัวเองนิมโมบอกว่าเนมัตไม่สามารถแบ่งปันความสุขกับเอกัมได้เธอถามซาตาสว่าเขาอยู่ที่ไหนเธอจะไปหาซาตาสบอกก็จะพาเนมัตกับลูกกลับไปที่บ้านเขาจะโทรหาเธอหลังจากที่จัดการเรื่องเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วนิมโมตอบตกลงและวางสายไปจากนั้นเธอโทรบอกเรื่องนี้ให้สวรูปรู้ ที่บ้านครอบครัวสันทูสวรูปแจกจ่ายขนมหวานให้ทุกคนทุกคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นสวรูปบอกว่าเนมัตได้ลูกสาวทุกคนได้ยินก็ตกใจสวรูปแก้ตัวว่าเธอหมายถึงเพื่อนของเนมัตได้ให้กำเนิดลูกสาวสาธิตอธิษฐานให้ฮาลีนมีลูกได้เหมือนคนอื่นบ้างที่โรงพยาบาลเอกัมกับฮาลีนมาที่ห้องทำงานของหมอฮาลีนคิดว่าเนมัตได้ให้กำเนิดลูกของเอกัมซึ่งเธอจะยอมแพ้ไม่ได้เธอถามหมอว่าเธอสามารถจะมีลูกด้วยการให้คนอื่นตั้งครรภ์แทนได้หรือไม่หมอบอกว่าได้แต่พวกเขาจะต้องทำการตรวจเธอก่อนฮาลีนบอกเอกัมว่าเธอจะมาตรวจในภายหลังเธออยากกลับบ้านเพราะเธอรู้สึกไม่ค่อยสบายเอกัมตอบตกลงและบอกหมอว่าพวกเขาจะมาในภายหลังเอกัมกับฮาลีนออกมาจากห้องทำงานหมอเอกัมฝากขนมหวานให้พยาบาลเอาไปให้หญิงที่เพิ่งคลอดลูกฮาลีนคิดว่าเอกัมกับเนมัตคงจะเชื่อมโยงกันทางด้านจิตใจและเธอจะไม่ปล่อยให้เอกัมกลับไปหาเนมัตอีกเพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่เจ็ดร้อยสามสิบหกเนมัตร้องเพลงกล่อมอาเลียอยู่ในห้องพักฟื้นคิดว่าเธอไม่รู้ว่าอาเลียจะได้มีโอกาสพบเอกัมหรือไม่ซาตาสเอาขนมหวานมาให้บอกว่ามีคนฝากมาให้เธอเนมัตกินขนมหวานพยาบาลมาพาอาเลียกลับไปที่แผนกดูแลเด็กทารกแรกเกิดเนมัตวิตกกังวลซาตาสปลอบเธอว่าพรุ่งนี้เธอก็จะได้กลับบ้านแล้วและอาเลียก็จะได้อยู่กับเธอตลอดเวลาเนมัตขอบคุณซาตาสที่แนะนำชื่ออาเลียให้เธอซาตาสก็นึกถึงตอนที่เอกัมเคยบอกว่าถ้าเขามีลูกเขาจะตั้งชื่อลูกสาวว่าอาเลียซาตาสก็บอกว่ามันเป็นชื่อที่สวยงามคิดว่าเอกัมเป็นคนที่ตั้งชื่อลูกด้วยตัวเขาเองที่โรงพยาบาลฮาลีนโทรหาจัสมินบอกว่าเนมัตให้กำเนิดลูกสาวของเอกัมจัสมินได้ยินก็ตกใจ ฮาลีนเห็นเอกัมออกมาจากห้องน้ำจึงรีบตัดสายไปเอกัมถามว่าทำไมเธอถึงได้ดูวิตกกังวลพวกเขาควรที่จะดีใจที่ในที่สุดสิ่งที่พวกเขาต้องการกำลังจะเป็นจริงที่โรงพยาบาลพยาบาลมาบอกเนมัตว่าเด็กทารกมีอาการแย่ลงเนมัตตกใจซาตาสก็ถามหมอว่าเกิดอะไรขึ้นหมอบอกว่าเด็กได้รับออกซิเจนต่ำกว่าระหว่างการคลอดเนมัตดึงเข็มน้ำเกลือออกและจะไปหาอาเลียแต่ซาตาสก็ห้ามเธอไว้หมอบอกเนมัตว่าอาเลียจะไม่เป็นอะไรซาตาสให้เนมัตสงบสติอารมณ์เนมัตบอกเขาว่าเธอไม่เชื่อใจใครทั้งนั้นเธออยากจะไปหาอาเลียปัจจุบันเนมัตสะดุ้งตื่นและร้องเรียกหาอาเลียซาตาสมาหาเธอถามว่าเธอยังฝันเรื่องเดิมๆอยู่อย่างนั้นหรือเนมัตบอกว่ามันผ่านมาหกปีแล้วแต่เธอยังไม่สามารถจะลืมเรื่องนี้ได้ซาตาสบอกให้เนมัตออกไปมอบความรักให้แก่โลกบอกให้เธอไปเข้าค่ายฤดูร้อนเพื่อจะสอนสิ่งต่างๆให้กับเด็กเขาบอกให้เธอหาโอกาสที่จะยิ้มเขาได้ส่งข้าวของของเธอไปที่นั่นแล้วเนมัตถามว่าเขาจะจัดการสิ่งต่างๆให้เธอไปอีกนานแค่ไหนซาตาสบอกให้เธอพยายามเข้าใจความรู้สึกเขาบ้างเนมัตตอบตกลงซาตาสบอกว่าเขาจะไปส่งเธอเอง ที่บ้านครอบครัวรันทาวา ฮาลีนกำลังจัดโต๊ะกินข้าว เอกัมพยายามโน้มน้าวฮาลีนให้อนุญาตอาเลียไปเข้าฤดูร้อน ฮาลีนไม่พอใจบอกว่าแค่ความรักและความเอาใจใส่ของพวกเขาก็เพียงพอสำหรับอาเลีย เอกัมถามว่าอาเลียจะเผชิญหน้ากับโลกได้อย่างไร ฮาลีนบอกว่าเขาจะต้องปกป้องอาเลีย ทั้งสองเห็นอาเลียกับไทเกอร์ลากกระเป๋าเดินทางผ่านมา เอกัมถามว่าพวกเขาจะไปไหน อาเลียบอกเธอจะหนีออกไปจากบ้านเพราะไม่มีใครรับฟังเธอเลย เอกัมตอบตกลงบอกว่าฮาลีนทำขนมจาเรบีเอาไว้ด้วย อาเลียกับไทเกอร์หยุดชะงัก ต่อมาทุกคนนั่งกินขนมด้วยกันที่โต๊ะ ฮาลีนคิดว่าพวกเด็กๆคงจะไม่อยากไปค่ายฤดูร้อนแล้วจึงลุกเดินจากไปเอกัมถามอาเลียว่าเธอมีแผนการอะไร อาเลียบอกเธอจะหนีออกไปจากบ้าน แต่ถ้าเอกัมพูดโน้มน้าวให้ฮาลีนยอมให้เธอไปเข้าค่ายฤดูร้อนได้ เธอจะยกเลิกแผนการนี้ เอกัมก็ตอบตกลง ในห้องครัวเชอรี่ให้ฮาลีนไม่ต้องกังวลเรื่องที่อาเลียจะไปเข้าค่ายฤดูร้อนเธอให้ไทเกอร์ไปด้วยเช่นกันเรนุกาบอกฮาลีนว่าพวกเธอไม่สามารถที่จะเหนี่ยวรั้งลูกไว้กับตัวได้ตลอดเธอรู้ว่าฮาลีนรักอาเลียมากแต่ว่าความรักนี้อาจจะกลายเป็นปัญหาสำหรับอาเลียได้ฮาลีนแย้งว่าอาเลียยังเด็กอยู่ไม่สามารถจะจัดการสิ่งต่างๆด้วยตัวเองได้ต่อมาอาเลียกับไทเกอร์พยายามโน้มน้าวให้ฮาลีนอนุญาตให้พวกเขาไปเข้าค่ายฤดูร้อนด้วยวิธีการต่างๆแต่ฮาลีนนั้นก็ยังยืนกรานที่จะปฏิเสธ
As you fade away. As you fade away.